ค่ะวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ไอ้แปลง แพงโกล่าของดิฉันนะคะนี่ ก็วันนี้จะตัดแพงโกล่าเพื่อที่จะไปทำพันธุ์นะคะ เพราะว่า มีอยู่แปลงหนึ่งที่ปลูกไม่ค่อยเกิดดิฉันก็จะตัดแปลงทดลองที่ดิฉันทดลองปลูกไว้นะคะนี่ ไอ้แปลงนี้ก็ไอ้ค่ะนี่ค่ะ ก็ตัดไปเยอะแล้วค่ะนี่เพื่อที่จะทำพันธุ์ปลูก ไอ้การปลูกของดิฉันก็ จะเปิดน้ำใส่แล้วก็ย่ำเอานะคะนี่เพราะว่า มันง่ายสำหรับการ ทำคนเดียวนะคะนี่ ก็เลยต้องทำ ไอ้เปิดน้ำใส่ที่นี่เราจะโรยท่อนพันธุ์ข้างบน ดิฉันก็จะใช้ต้นกล้วย ไอ้ ผูกเชือกแล้วก็ เดินไอ้ ทำเหมือนกับไปพวกเราหว่านกล้าแต่ก่อนนะคะนี่ถ้า จะให้พูดง่ายๆก็คือทำเหมือนกับ ไอ้หว่านกล้าสมัยแต่ก่อนนะคือมัด สองข้างแล้วก็ เดิน ลากต้นกล้วยเพื่อที่จะ ไอ้ทับกับแพงโกล่าที่เราโรยไว้นะคะนี่ ก็จะ วันนี้ก็คือมาตัดไอ้ต้นพันธุ์นะคะนี่ ต้นพันธุ์ในแปลงทดลองที่ดิฉันปลูกไว้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะนี่ เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้เราก็ไปซื้อแพงโกล่ามาเนาะไปซื้อท่อนพันธุ์เข้ามาก็ กิโลละ5 บาทค่ะสำหรับท่อนพันธุ์ ไปซื้ออยู่ สตึกบุรีรัมย์ค่ะนี่ ก็เป็นอะไรที่ ไอ้คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องไปหาไกลอยู่นะคะสำหรับไอ้ท่อนพันธุ์แพงโกล่า พอเราได้มาดิฉันก็มาปั่นแห้ง ปั่นแห้งเปิดน้ำใสไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยมีแปลงที่เราทดลองปลูกไว้คือเปิดน้ำใสแล้วก็อาศัยย่ำเอาค่ะแต่ก่อน ไอ้ ผลที่ออกมาก็คือประมาณนี้ค่ะนี่ แพงโกล่าได้ผลดีมากสำหรับการปลูกเปียกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ฝนตกที่นี่เขาก็ล้มยาวมากแล้วนะคะนี่ ค่ะแพงโกล่า ไอ้แพงโกล่านี่ เห็นเป็นอย่างนี้นี่ทุกท่านบางทีคนทุกท่านว่าอาจ จะบอกว่ามันจะทันกินบ่แต่จริงๆแล้วแพงโกล่านี่ ตัดแค่นิดเดียวกระสอบหนึ่งนี่ ไม่ถึงประมาณเม็ดคูณเม็ดค่ะกระสอบหนึ่งนี่เม็ดคูณเม็ดเลยนี่ แพงโกล่ากระสอบปุ๋ยเนาะ เพราะว่าไอ้ทีนี้เขากินน่ะ แพงโกล่าอิ่มมากค่ะอิ่มแล้วก็อยู่ท้องด้วย วันหนึ่งเราจะให้อยู่ที่ประมาณกระสอบปุ๋ยหนึ่งนี่วัวตัวหนึ่งนี่อิ่มเลยค่ะ ไม่ต้องหาอะไรมาเสริมอีกนะคะเพราะว่า ถ้าจะเสริมก็เป็นฟางค่ะ ดิฉันว่าการ ปลูกแพงโกล่าเพื่อให้วัวควายกินนี่ เป็นอะไรที่ดีมากค่ะสำหรับคนที่ทำแล้วนะคนที่ปลูกแล้วนะคะนี่เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จริงเราจะไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะนี่ว่า ไอการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยหญ้าอันไหนที่ดี ไอ ไอ้แพงโกล่าเนี่ยเราตัดขึ้นเราตัดมาเนี่ยเราสามารถให้เขากินได้เลย ทีนี้การปลูกแพงโกล่าปลูกทีเดียวค่ะอยู่ได้ถึง10 ปีนะคะนี่ เพราะว่ารากเขาจะแผ่ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่ตัดแล้ว ไม่ถึงอาทิตย์ ก็จะขึ้นมา ให้เราเห็นเลยนะ ก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะคะนี่ไม่ถึงเดือนค่ะก็สามารถตัดได้อีกแล้วถ้าใส่ปุ๋ยนี่ก็จะ ใส่ปุ๋ยคอก หน่อยหรือไม่ก็เป็นยูเรียค่ะแต่ถ้า ปุ๋ยคอกอยู่ไกลก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกก็ขึ้นมาสวยแล้วนะคะนี่ อันนี้ตัดเมื่อวานนะคะนี่1 วันให้หลังนี่เริ่มออกมาแล้ว ถ้าฝนตกเราก็ใส่ปุ๋ยทีนี้ก็จะ สมมุติว่าไร่หนึ่งนี่เราวัว5 ตัวเนาะสามารถตัดวนได้เลยนะคะสำหรับแพงโกล่า เพราะก่อนที่ ดิฉันคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะก่อนที่จะเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงมาแล้วเราก็ศึกษานะคะนี่ศึกษาการ ไอ้หญ้าที่ ดีสำหรับวัวควายเราเนาะก็ ปลูกทุกอย่างค่ะสำหรับหญ้า เนเปียก็ปลูก ไอ้เนเปียท้ายเขื่อนปลูกเนเปียไอ้ เนเปีย ไอ้ที่เขาให้ไอ้หมูกินก็ปลูก แล้วก็กินนี่สีม่วงก็ปลูก ไอ้หญ้ารูซี่ก็ปลูกแต่รูซี่นี่ เราจะปล่อยควายเข้าย่ำปีหนึ่งนี่ย่ำได้แค่ครั้งเดียวค่ะ <laughs> รูซี่ แต่กินนี่นี่แต่ไอ้แพงโกล่านี่เราสามารถปล่อยวัวควายเข้าย่ำได้ค่ะ ไม่เสียหายสำหรับไอ้ แพงโกล่าเนาะถ้าเรามีเยอะทีนี้เรา ต้องการให้เขาเปลี่ยนบรรยากาศการเดินเดินเดินบ้างก็ขังไว้ประมาณไร่หนึ่งสำหรับดิฉันก็จะทำอย่างนั้นแหละค่ะการเลี้ยงของดิฉันเพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เลี้ยงเขาแล้วก็อยากให้เขาอยู่อย่าง ตามอัธยาศัยเลยเนาะควายนี่ก็เลยมีที่แปลงที่สำหรับปล่อยให้เขาเดินด้วยค่ะก็จะ ปล่อยเข้าไอ้แพงโกล่าที่มีหญ้าธรรมชาติอยู่ด้วยดิฉันก็จะปล่อยลงลุยเลยค่ะ ค่ะก็เป็นทางเลือกใหม่นะคะนี่สำหรับไอ้คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไอ้แถบบ้านเรานี่ ไอ้แพงโกล่ายังไม่ค่อยขึ้นชื่อนะคะ พอดิฉันไปศึกษาดูไปดูเขา ปลูกแพงโกล่าอยู่ ที่ประมาณ8 ไร่ เขาขายได้ปีหนึ่งเป็นหลายแสนค่ะสำหรับไอ้ท่อนพันธุ์แพงโกล่าเพราะว่า ทั้งปีนี่จะมีคนเขาไปเอามาปลูกเนาะอยู่ที่กิโล5 บาทค่ะ อยู่ที่กิโล5 บาทสำหรับแพงโกล่า ก็สามารถทำรายได้ให้เราดิฉันก็ กะว่าเราจะ คือหน้าแล้งเราไม่ต้องให้วัวควายกินเนาะเราก็จะปล่อย เป็นวัวควายปล่อยนะคะสำหรับบ้านของดิฉันเองทีนี้ก็จะ หน้าแล้งนี่ก็จะเปิดน้ำใสขายท่อนพันธุ์นะคะนี่ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมองหาท่อนพันธุ์แพงโกล่านี่ก็สามารถ แบ่งปันกันไปปลูกได้เด้อค่ะนี่ ค่ะก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่เลี้ยงวัวควายโอเคเลยค่ะโอเคเลยสำหรับ ไอ้ หญ้าแพงโกล่าเนาะแต่ก่อนก็ได้ยินแต่เขาบอกว่า ไอ้หญ้าแค่นี้จะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้บ่แต่พอเอามาทำจริงๆนี่ถ้าเรายังมันได้ผลจริงๆค่ะได้ผลแพงโกล่า นี่ถ้าเรายังไม่ตัดเนี่ยเขาก็สามารถเลื้อยไปได้เรื่อยๆนะคะนี่ เลื้อยไปได้เรื่อยๆ แต่นี่เราต้องการเพื่อที่จะทำพันธุ์ แล้วค่ะนี่ก็ นี่ค่ะนี่ไหลเขานะคะนี่ตรงนี้แหละที่เป็น ไอ้ ที่ปลูกได้เพราะว่าจะแต่ละไอ้นี้ข้อเขาเนาะเขาจะออกรากเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะสำหรับ ไอ้ที่ห่างๆนี่ ใส่ปุ๋ยแพงโกล่าสามารถคลุมพื้นที่ได้เลยนะคะนี่ผลดีของแพงโกล่า ค่ะแต่ก่อนดิฉันก็ไม่ค่อยจะ สนใจเท่าไหร่ก็ปลูกแต่กินนี่ เนเปียท้ายเขื่อนแล้วก็ เนเปียจักรพรรดิค่ะแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้ก็มาปลูกแพงโกล่าก็รู้สึกโอเคมากค่ะแพงโกล่า ตอบโจทย์กับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เราดีมากค่ะแพงโกล่านะคะนี่ โปรตีนอยู่ที่ 12% ค่ะนี่ สำหรับไอ้หญ้าแพงโกล่า ค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้านริมนาชาแนลด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้า มีอะไรดีๆก็จะลงให้ทุกท่านได้ ดูนะคะนี่ ค่ะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการ จัดการกับแปลงหญ้าของดิฉันนะคะนี่ แปลงนี้ดิฉันปลูกไอ้ แพงโกล่านะคะนี่ทีนี้ไอ้หญ้าธรรมชาติเขาขึ้นเยอะ ไอ้การจัดการของดิฉันก็แทนที่จะเป็นการตัดดิฉัน ก็ ปล่อยควายมาลุยเลยนะคะนี่เพราะว่า ไอ้แปลงหญ้าของดิฉันก็มีอยู่ ประมาณ3 ไร่นะตรงนี้ก็เป็น ไอ้แปลงที่เล็กนะคะนี่ทีนี้ดิฉันก็เลย จากแปลงอื่นที่ปลูกแล้วอุปสรรคของ การปลูกหน้าฝนก็คือแปลงนี้เป็นแปลงใหม่นะคะนี่ หญ้าธรรมชาติเขาก็จะขึ้นเยอะทีนี้ ไอ้การเกิดของแพงโกล่านี่เพราะแพงโกล่าเราไม่ได้เกิดขึ้นหนาเลยนะคะนี่เพราะว่าเขาจะ ออกจะห่างหน่อยทีนี้ หญ้าธรรมชาติเกิดเยอะ อุปสรรคของดิฉันก็คือ ไอ้เวลาเขา เลื้อยเป็น ไหลเขานี่เขาก็จะ อยู่ข้างบนเนาะเขาลอยข้างบนค่ะเขาไม่ลงพื้น พอดิฉันจะลงมือตัดก็ มันต้องเปลืองค่าน้ำมัน เปลือง เวลาหลายๆอย่างนะคะดิฉันก็เลย ปล่อยควายมาลุยเลยนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ บางท่านก็ ไม่ต้องเอาตัวอย่างนะคะเนี่ยแบบนี้แต่สำหรับดิฉันประสบการณ์ที่เคย มีอยู่ปีที่แล้วเนี่ยแปลงของดิฉันมีอยู่แปลงหนึ่งก็ห่างอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย แปลงตัวนั้นปลูกได้ประมาณ9 เดือนเขาก็ไม่เต็มพื้นที่เขาก็จะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นเยอะเนาะ การบริหารจัดการของดิฉันก็คือเอาควายมาลุยอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ลุยกิน ทีนี้ดิฉันก็จะพอเขาเกลี้ยงเลยดิฉันก็จะทิ้งไว้เลยดิฉันก็จะใส่ปุ๋ย เพราะปกติหญ้าที่เขาเลื้อยในพื้นนี่ ก่อนที่จะถึงหน้าฝนก็เยอะ พอสมควรแล้วนะคะเนี่ย พอดิฉัน คือจะให้กินให้เกลี้ยงดิฉันก็หยุดกินทีนี้ จะปล่อยประมาณไว้อาทิตย์หนึ่ง หลังจากกินแล้วฉันหว่านปุ๋ยแล้วก็จะ มาดูอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยทีนี้หญ้าเขาก็จะขึ้นหนาขึ้นเยอะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหญ้าหนาไปเลยนะคะที่นี่ ก็เลยประสบการณ์ของปีที่แล้วดิฉันก็ ปีนี้ ก็เลยมาใช้กับแปลงอันนี้นะคะนี่เพราะว่าหญ้าธรรมชาติเยอะ ดิฉันก็เลย ปล่อยควายมาลุยนะคะนี่ถ้าจะ ตัดก็เสียทั้งเวลา ยิ่ง ปีนี้น้ำมันแพงเนาะก็เลย ถือโอกาสใช้อย่างนี้ถึงจะเป็นการเสียหายแต่บางอันนี้เขาก็จะเหยียบย่ำทีนี้ก็จะ เหมือนกับการปลูกไปในตัวเลยนะคะนี่สำหรับไอ้ที่แปลงห่าง ค่ะ สำหรับไอ้ ประสบการณ์ไอ้ของดิฉันที่ปลูกแพงโกล่าปีที่แล้วเนาะ ก็ ปีนี้เนี่ยเขาจะขึ้นหนานะคะนี่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงควายเนาะจากที่เคยเกี่ยวให้กิน วันนี้ก็เอามาปลูกในแปลงไอ้ที่เราปลูกแพงโกล่าที่นี่หญ้าธรรมชาติมันขึ้นเยอะนะคะเนี่ย ก็เลยเลือกที่จะ เอาควายมาผูกค่ะเพื่อที่จะประหยัดแรงในการเกี่ยวหญ้านะคะเนี่ย ก็ ต้นแพงโกล่าของเราก็เยอะอยู่นะคะในแปลงนี้ทีนี้มันมีหญ้าธรรมชาติขึ้นมาแซมที่ การจัดการของดิฉันบางทีก็ถ้าจะให้ตัดก็ไม่ไหวนะคะนี่มันเหนื่อย ก็เลือกที่จะ เอาควายมาลุยเลยค่ะนี่ ก็ควายทั้งหมดก็มีอยู่12ตัวนะคะนี่ ทุกตัวนี่อิ่มเปร่เลยนะคะนี่เพราะว่า แหล่งหญ้า ในแปลงนี้ก็จะมีทั้งแพงโกล่าจะมีทั้ง หญ้าธรรมชาตินะคะนี่ก็เลย ก็จะผูกได้อีกประมาณ1วันนะคะนี่หลังจากนั้นก็ จะหว่านปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยที่นี่ก็ ถ้าฝนตกมา ก็จะไม่ต้องสูบน้ำใส่ถ้าฝนไม่ตกมาดิฉันก็จะสูบน้ำใส่ในแปลงนี้นะคะนี่ ลอง เอาปุ๋ยมาหว่านดูถ้าไม่สวยจริงๆดิฉันก็จะ ไถแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะนี่เพราะว่าไอ้แพงโกล่าพันธุ์เราก็มีเนาะ ก็จะคอยดูก่อนนะคะนี่ เพราะว่าการปลูกหน้านี้บางทีแปลงที่เราเอาไว้ก็ บางทีก็ต้องเอาควายลงมากินอย่างนี้นะคะเพื่อ เป็นการเลี้ยงคลายเครียดนะคะนี่โดยที่เราไม่ต้อง ให้เขาอยู่หลักเดียวเนาะ ให้อยู่หลักเดียวแล้วก็เกี่ยวให้เขากินก็เปลี่ยนบรรยากาศให้เขากินเองนะคะเนี่ย โดยที่เราก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วค่าน้ำมันก็ไม่เปลืองนะคะในยุคที่น้ำมันแพงค่ะ ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะวันนี้มาดู หลังจากที่ คลิปที่ผ่านมาก็บางทีก็มีเรื่องหนักๆเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรคลิปนี้มาดูการเลี้ยงควายนะคะเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ กับบรรยากาศก็รู้สึกจะดีนะคะวันนี้ก็เป็นอะไรที่ ดูชมบรรยากาศไปในตัวค่ะ นะคะ ไอ้แพงโกล่าของดิฉันเองก็ปลูกอยู่ที่ประมาณไอ้เกือบ2ไร่นะคะเนี่ย ก็จะตัดไอ้ท่อนพันธุ์ออกมา ไอ้ ปลูกเรื่อยๆนะคะนี่จะมีแปลงทดลองแล้วก็แปลงที่ปลูกจริงค่ะ ถ้าไอ้ตัวไหนดีก็จะ สามารถนำมาบอกให้ทุกท่านได้ นำไป ปลูกเพื่อที่จะไม่ต้อง เสียเวลาในการปลูกนะคะนี่เพราะว่า ไอ้ถ้าเราจะปลูกแพงโกล่าสักครั้งนี่ไอ้ท่อนพันธุ์เราก็ไปซื้อเข้ามาแพงเนาะ จากดิฉันเองก็ไปซื้อไอ้ในเขตบุรีรัมย์นะคะสำหรับท่อนพันธุ์เพราะว่าแถวเรานี่ ก็ยังหายากอยู่ค่ะสำหรับแพงโกล่าก็ พอมาปลูกแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะเพราะว่าไอ้แพงโกล่านี่เขา พอเขาได้เกิดแล้วนี่เขาจะ เขาจะไม่ตายนะคะ จะอยู่เป็นสิบสิบปีค่ะสำหรับแพงโกล่าทีนี้ไอเราก็ ไอพอมาตัดดู ไอผลผลิตต่อไร่ของเขานี่เยอะค่ะ เยอะมากเลย เพราะว่าเขาจะเป็นท่อนที่ เขาจะเป็นไอต้นเล็กๆ แต่ว่า เยอะค่ะ ตัดแล้วรู้สึกว่าได้เยอะ สำหรับแพงโกล่าก็เป็นที่ ไอ ประทับใจอยู่นะคะในบรรดา ไอ้หญ้าไอ้ สองสามอย่างนี่ก็รู้สึกว่าดีค่ะสำหรับแพงโกล่าค่ะ ค่ะ